สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องของ ICE CHANIKA เนาะ และนี่คือ CHANIKA TAROT นะคะ วันนี้เราก็จะมาเปิดไพ่ดูดวงประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนาะ สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภหรือว่าชาวราศีพฤษภนี่เองนะคะ โอเค การดูดวงในครั้งนี้เนาะ เป็น general reading เนาะ ซึ่งอาจจะตรงและก็มีส่วนที่ไม่ตรงบ้าง ก็นำไปปรับใช้ในการใช้ชีวิตแล้วกันเนาะ เอ่อ ดวงโดยรวมก็จะเป็นครอบคลุมเรื่องการงาน การเงิน สุขภาพ การเรียน แล้วก็ความรักนะคะ โอเค มาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะ เริ่มจากเจ้าตัวเจ้าชะตาแล้วกันนะคะ ใบหนึ่งเนาะ อืม เป็นไพ่สองดาบ ไม่แน่ใจว่าชาวราศีพฤษภตอนนี้เนี่ยกำลังมีเรื่องให้ต้องตัดสินใจหรือว่าลังเลใจอะไรบางอย่างอยู่เนาะ อืม เดี๋ยวลองดูซิ เริ่มจากเรื่องการงานก่อนแล้วกันนะคะ การงานเนี่ยเป็นอย่างไรเนาะในเดือนพฤษภาคมสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ ก็ต้อง happy birthday ล่วงหน้าไว้ก่อนเลยนะ ชาวราศีพฤษภ เดือนนี้เดือนเกิดคุณนะ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะ อ่ะ มาเริ่มกันเลย เริ่ม เริ่มจากเรื่องการงานนะ การงานดูเหมือนว่าตัวคุณเองยัง ยังได้ทำหน้าที่ในตรงที่คุณทำ แต่ว่าเหมือนกับจะได้ใช้ความรู้ความสามารถของตัวเองมากขึ้น จะได้ เอ่อ เหมือนกับมี มีคนมาปรึกษาหลายๆเรื่องเกี่ยวกับการทำงานมากขึ้น หรือว่าถ้าเกิด เอ่อ คุณเนี่ยเป็นในทางสายวิชาการน่ะ ไพ่มันขึ้นเด่นทางด้านวิชาการนะ เอ่อ ถ้าเกิดคุณเด่นไปงานของคุณเด่นไปเรื่องเอกสารวิชาการอะไรอย่างเงี้ย แสดงว่าอาจจะมีคนที่เข้ามาขอคำปรึกษาหรือว่าให้คุณช่วยเป็นที่ปรึกษาให้อะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่างนะคะ แล้วก็ เอ่อ คุณน่าจะได้รับการช่วยเหลือจากคนอื่น และก็ตัวคุณเองอาจจะช่วยเหลือคนอื่นด้วยเช่นกันเนาะ ในการงานใน ในเดือนพฤษภาเนี้ยน่าจะเป็นแบบว่าทำอะไรที่จริงจังมากขึ้น แล้วก็ได้พูดคุยกับคนที่สามารถช่วยเหลือเกื้อกูลหรือว่ามี partner ด้วยกันเข้ามาเกี่ยวข้องได้ด้วยเช่นกัน ถ้าใครทำธุรกิจก็อาจจะมีคนที่เข้ามา เอ่อ support หรือว่าช่วยเหลือ หรือว่าอาจจะมีวิธีการเพิ่มยอดเพิ่มรายได้กับช่องทางธุรกิจของคุณเพิ่มขึ้นนะคะ แต่ว่าในเรื่องงานเนี่ย ในเดือนพฤษภาเนี่ย คุณต้องระวังเกี่ยวกับคำพูดของตัวเองนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันมีไพ่ Queen of Swords ขึ้นมานิดนึง อาจจะบางอย่างในการพูดหรืออะไรของเราอาจจะไปกระทบจิตใจของคนอื่นเอาได้ง่ายๆเหมือนกันเนาะ แล้วก็ไม่แน่ใจว่าที่ด้วยไพ่ตัวตนคุณขึ้นมาเป็นสองดาบเนี่ย อืม การตัดสินใจหรือว่าการพูดอะไรออกไปกับการทำงานหรือว่าบางอย่างที่เราตัดสินใจเกี่ยวกับคนอะไรเงี้ยต้องระวังมากๆนะคะ เดี๋ยวอาจจะเกิดการผิดใจหรือว่าความไม่สบายใจของผู้ร่วมงานได้เนาะ โอเคไปกันต่อเลยค่ะสำหรับเรื่องการเรียนเนาะ ชาวราศีพฤษภนะคะ มีไพ่ Devil ช่วงนี้ไม่ค่อยใส่ใจเรื่องการเรียนเลยไหมเอ่ยหืมถ้าเกิดใครที่จะต้องการสอบเข้า หรือว่าต้องการที่จะศึกษาต่อ หรือว่าจะเรียนรู้เพื่อที่จะได้รู้อะไรเงี้ย หรือจะเป็นการเอาวุธมา เอ่อ ไปเรียนเพื่อเอาวุธมาเนี่ย ก็ตั้งใจนิดนึงเนาะ เพราะว่าดูมันไม่ค่อยเป็นไปทิศ เป็นไปในทิศทางที่ดีเท่าไหร่นะ แต่ว่าตัวคุณเองอะดูเหมือนกับว่ามีลู่ทาง หรือว่ามีความรู้ในส่วนที่จะต้องใช้ในการสอบ ใช้ในการเรียนอยู่มาบ้างแล้วเนาะ เอ่อ ถามว่าสิ่งที่คุณรู้สิ่งที่คุณแบบสามารถเอาตัวรอดได้ไหมอะ มองว่าเอาตัวรอดได้ มันประสบความสำเร็จอยู่นะคะ แต่ว่า มันดูแบบ มันดูแบบไม่เต็มที่มากพอเหมือนที่มันควรจะเป็นน่ะ เออ บางอย่างคุณอาจจะผ่านมาแบบว่าเดาๆผ่านๆมาอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่า เอ่อ อยากให้ตั้งใจในเกี่ยวกับเรื่องการเรียนมากกว่านี้นะคะ แล้วก็บางอย่างถ้าเกิดสมมุติว่าคุณสอบไปแล้วหรือว่าอะไรเงี้ย เดือนพฤษภามันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างหวังเนาะ แต่ว่ามันก็ไม่ถึงกับขั้นแย่มากนะ มันดูเหมือนกับมีทางให้ไปทางอื่นหรือว่าทางแก้อะไร อะไรให้คุณแบบว่าตัดสินใจ อืม เนาะ แล้วก็มันมีไพ่เดวิลขึ้นมาเนี่ย บางทีคุณอาจจะ เอ่อ มีความขี้เกียจ มีความไปสนใจในเรื่องอื่นมากกว่าในเรื่องการเรียนของเราเนี่ย ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ โอเค ไปกันต่อเนาะ สำหรับเรื่องการเงินของชาวราศีพฤษภนะคะ มีไพ่ Justice สามไม้ แล้วก็สี่ไม้ การเงินอาจจะไม่ได้เด่นเรื่องความได้โชคลาภหรือว่าอู้ฟู่อะไรมากมาย แต่ว่าคุณดูเหมือนว่าจะเป็น อาจจะได้รับการ ช่วยเหลือในการทำงานหรือว่า หรือว่า เอ่อ ไม่แน่ใจว่าคนที่ ทำธุรกิจเนี่ยอาจจะ ตัดสินใจเรื่องการลงทุนเปิดสาขาเพิ่มเติม หรือว่าการลงทุนอะไรเพิ่มเติมที่มัน ที่มันต่อยอดทางธุรกิจอะนะคะ หรือถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นคนที่ อะไรอะ ทำงานประจำอะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะยื่นเอกสารเพื่อที่จะเพิ่มขั้นเพิ่มเงินเดือนของตัวเอง ก็เป็นไปได้เช่นกัน แต่ว่าคิดว่าน่าจะเป็นอยู่ในช่วงขั้นตอนการทำหรือว่าการดำเนินการมากกว่านะคะ ปีใน ในเดือนพฤษภาอาจจะไม่ได้มีเงินเสริมเข้ามาเยอะแยะมากมาย จะเป็นเงินเดือนหรือว่าเงินปกติที่เราควรจะได้หรือว่าเป็นค่าเฉลี่ยที่คุณจะได้ในช่วง ช่วงแต่ละเดือนอยู่แล้วเนาะ มันอาจจะไม่มีเงินเสริมเพิ่มเติมมาเท่าไหร่ แต่ว่าคุณกำลังหาวิธีที่จะเพิ่ม ใน ในส่วนเงินของตัวเองอยู่นะคะ แต่คิดว่าคงไม่ใช่ในเดือนนี้เนาะ น่าจะเป็นการตัดสินใจในเรื่องนี้ด้วยนะคะ ที่ไพ่เป็นตัวตนของคุณเกี่ยวกับการตัดสินใจหรือว่าการเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเนาะ โอเค ไปกันต่อค่ะในเรื่องสุขภาพเนาะ ชาวราศีพฤษภนะคะ อืม มีสี่ดาบ ไม่แน่ใจว่าตัวคุณเนี่ย อาจจะมีเจ็บป่วยได้ง่ายนะ ในช่วงเดือนพฤษภานะ แล้วก็บางอย่างก็เกิดแบบโดยกระทันหัน เกิดโดยที่ไม่รู้ตัว หรือบางทีอาจจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เช่นกันนะคะ ต้องระวังในการขับรถขับรา หรือว่าอุบัติเหตุอะไรก็ได้ที่เกิดจากความซุ่มซ่ามของตัวเองก็เป็นไปได้เช่นกันเนาะ ไพ่ขึ้นมาไม่ค่อยดีเลยนะ แล้วก็ถ้าเกิดใครที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงหรืออะไรก็ตามเนี่ย ก็มีเอ่อโอกาสที่จะติดโควิดได้เช่นกันนะคะ ได้พักนอนพักยาวๆที่บ้านเลยเนาะ อืม แล้วก็ถ้า ถ้าไพ่ขึ้นแบบนี้นอกจากจะเป็นเรื่องอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ หรือว่าเป็นความซุ่มซ่ามของตัวเองเรื่องโควิดแล้วก็ต้องระวังเกี่ยวกับ เอ่อ คนรอบข้างด้วยเช่นกันนะคะ คนที่ถ้าเกิดป่วยแล้วมันมีผลกระทบต่อตัวเราเนาะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับเรื่องสุขภาพนะคะ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องความรักนะ ความรักก็มีเป็นสามพาร์ทด้วยกันนะคะ เป็นคนโสด คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่เนาะ เริ่มจากคนโสดก่อนเลยนะคะ อืม คนโสดมีไพ่ Empress คุณเป็นคนที่ดูแลตัวเองดีมากๆเลยนะ ถ้าเป็นผู้ชายก็คือแบบแต่งตัวดีพูดจาดีพูดจาสุภาพ แล้วก็ดูแบบว่าดูดีใน ในสายตาของคนรอบข้างอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ดูเป็นคนที่ เอ่อ เข้าสังคม คนรู้จักค่อนข้างที่จะเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะ เอ่อ มองว่ามันมีคนที่มองคุณมาอยู่ คุณไม่ได้เป็นคนที่ เอ่อ คุณดูเป็นคนที่ดูดีอะ มันก็เลยอยู่ในสายตาของหลายๆคนที่อยู่รอบตัวคุณอะไรเงี้ย แล้วก็มีคนที่เอ่อชอบพอคุณอยู่ในระดับหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณชอบเขาจริงๆ คิดว่าน่าจะมีคนดีๆเข้ามาในชีวิตนะ ใน ใน ในช่วงเดือนพฤษภาคมนะคะ อาจจะเป็นการเจอกันจากการเลี้ยงเฉลิมฉลอง การได้พูดคุยพบปะกับคนรู้จัก การคุยงาน หรือว่าคุยกับเพื่อน หรือการได้ออกไปสังสรรค์อะไรเงี้ย หรือว่าการที่คุณไปเที่ยวหรืออะไรก็ตาม คุณก็อาจจะได้เจอเขาก็เป็นไปได้นะคะ ถ้าเกิดสำหรับใครที่โสดสนิทนะ โอเค ไปต่อกันค่ะ สำหรับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนาะ ความรักของคุณเดือนพฤษภาคมจะเป็นอย่างไรนะคะ อืม มีไพ่ของการอุปสรรคฝ่าฟันเนาะ ไพ่เจ็ดไม้ ไพ่ห้าไม้ เป็นไพ่เกี่ยวกับความ เอ่อ ผิดใจผิดหวัง หรือว่าอาจจะมีทะเลาะกันได้ด้วยนะคะ หรือว่าอาจจะห่างๆกันไป แต่ก็ยังมีติดต่อกันอยู่เรื่อยๆนะ มองว่าคุณกับเขาน่าจะยังไม่ได้พัฒนาความสัมพันธ์กันไปนะ น่าจะเป็นการพูดคุยหรือว่าติดต่อหายบ้าง เจอกันบ้าง พูดคุยกันบ้าง อะไรอย่างนี้ไปเรื่อยๆก่อนนะคะ แต่ว่าถามว่ามีเรื่องราวดีๆเข้ามาไหม คิดว่า อืม คิดว่าอาจจะเป็นการเรื่อยๆถึงขั้นว่า เอ่อ ทะเลาะกันก็เป็นไปได้เหมือนกัน คือ คือ คือมันไม่เชิงในทางบวกอะ มันเป็นแบบเทาๆอะ เออ ประมาณนี้นะ โอเค ไปต่อค่ะ สำหรับคนที่ เอ่อ คนมีคู่เนาะ โอเค ความรักคนมีคู่เดือนพฤษภาของชาวราศีพฤษภจะเป็นอย่างไรนะคะ มีไพ่เก้าดาบ โอ้ my god ห้าเหรียญ แล้วก็ แปดเหรียญนะคะ อืม ใน ในการที่คบกันมาไม่แน่ใจว่าคนที่มาดูคลิปนี้ชาวราศีพฤษภเนี่ย เอ่อ มีแฟนคบกับแฟนมานานสักระยะหนึ่งแล้ว หรือว่าอยู่ในจุดที่เริ่มอิ่มตัว เริ่มที่จะชินกับการมีเขา เริ่มที่จะ เริ่มที่จะทำอะไรที่แบบเป็นตัวเอง หรือว่าเอาแต่ใจตัวเองบ้างอะไรเงี้ย แล้วบางทีก็เลยอาจจะไม่ ไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไร ไม่ได้พูดคุยกันมากพอ หรือว่าไม่ได้เติมสีสันให้ชีวิตกันมากพอ แล้วก็บางอย่างก็ดูเหมือนกับเราค้นพบว่า ค้นพบว่ามีอะไรบางอย่างที่ไม่เข้ากัน หรือว่าทัศนคติของเขาและเรามันดูเหมือนกับบางอย่างเราก็ไม่เห็นด้วยกับเขาอะไรเงี้ย แต่ว่าพยายามที่จะไม่สนใจใช่ไหม คุณน่ะ ไม่คุณหรือเขาเนี่ย พยายามที่จะไม่สนใจใน ในสิ่งเล็กๆจุกจิกนี้ แต่ว่ากลับมาคิดมากคนเดียว แล้วก็พยายามที่จะ เอ่อ คงความสัมพันธ์เอาไว้ แล้วก็ทำในสิ่งที่มันจำเป็นก่อน อย่างเช่นทำงานหาเงินหรือว่าอะไรก็ตามเนาะ แต่ว่าถ้า ถ้าสมมุติว่ามันไม่ไหวจริงๆอะ อยากให้ลองปรับความเข้าใจกันน่าจะดีกว่านะคะ มองว่าเขาเองอะก็ไม่ได้คิดว่า ไม่ได้คิดว่าจะไปจากคุณนะ แต่ว่าก็มี ก็เคยมีความคิดอยู่เหมือนกัน แต่ว่าคงไม่ใช่เร็วๆนี้แน่นอนนะคะ อืม ชาวราศีพฤษภดูเหมือนว่าในหลายๆเรื่องอะ มันดูคุณต้องใช้การตัดสินใจตัวเองที่มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะยากอยู่หลายเรื่องเลยเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการลงทุนหรือว่าการเพิ่มขั้นเงินเดือนหรืออะไรก็ตามของคุณที่ ที่เราเปิดผ่านมาอะไรเงี้ย รวมถึงเรื่องความรักเองด้วยนะคะ ก็ต้องระวังกันนิดนึงเนาะ แล้วก็อย่างที่บอกก็คือเนี่ยที่เปิดไปตอนต้นก็คือระวังเกี่ยวกับคำพูดคำจาของเราอะไรแบบนี้ เพราะว่ามันอาจจะกระทบจิตใจกับคนรอบข้างได้เช่นกันนะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่เกิดในราศีพฤษภนะคะ แล้วก็ขอ Happy Birthday ล่วงหน้าไว้เลยเนาะ ขอให้ เอ่อ ทำอะไรก็ให้เต็มที่แล้วก็เป็นไปได้อย่างหวังนะคะ แล้วก็มีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นเนาะในชีวิตเนาะ เอ่อ การดูดวงในครั้งนี้อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะ ถ้าตรงหรือไม่ตรงยังไงก็มาพูดคุยมา เอ่อ คอมเมนต์กันได้นะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องของไอซ์ด้วยเนาะ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ